โอ้หางหลุด เสียงธนูดังโคตรไพเราะเลยพุ่นนะ ครับคนแล่นว่าวเด้นี่ หืม พุ่นคนแล่นว่าวพุ่นยืนอยู่เทิงโคกพุ่น <laughs> ภาพถ่ายติดวิญญาณซอมบี้ เห็นเสียกว่าวบ่ครับพุ่นดำๆขึ้นไปแล้วครับพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นย่างขึ้นไปพุ่น พูนเห็นว่าบ่พูนอีกสองห้องใหญ่พุ่น เดี๋ยวตัวท่อเล็บเนี่ย เดี๋ยวซูมกัน ซูมได้ปะ อือ โอ้ซูม นี่คือดาวหางนะครับ ยู เอฟ โอ บินมาประเทศไทย ฮึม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 